เพื่อนๆรู้ไหม ลูกเราอะ ไปเอาหนอนมาเลี้ยงอีกแล้ว คือเจ้าเด็กไปจับมาตั้งแต่เป็นไข่เลยอะ เป็นไข่ฟองเล็กๆแบบมองแทบไม่เห็นเลยอะเราก็ขี้เกียจเลี้ยงแล้วเนาะก็เลยว่าอืมไม่ต้องถ่ายคลิปแล้วแหละเดี๋ยวหนอนมันก็คงไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยฟักตัวคงไม่รอด ที่ไหนได้มันรอดจ้า มันอยู่กับเรามา มันมันรอดมาได้หนึ่งตัวนะอีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนเจ้าเด็กไปเอามาสองฟองเนี่ย แล้วแบบ ลูกเราก็ไปเด็ดดอกชวนชมมาให้มันกิน คือเปลี่ยนเมนูให้มันมั่งก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็นหนอนผีเสื้อกลางคืนแหละจ้ะไอ้ตัวเขียวๆนี่แหละ และอันเนี้ย อันเนี้ยตัวมันเล็กมากเลย เนี่ยแล้วพอเอาดอกไม้ให้มันกินจริงๆมันก็คือหนอนชวนชมแหละพอเอาดอกไม้ให้มันกินมันก็ไม่อร่อยใส่สาย มันก็ใส่หัวใส่หัวใส่หัว กลับมาดูเนาะเดี๋ยวน้องโตเต็มวัยแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะ เรามาถ่ายให้ดูก่อนเนี่ยตอนนี้คือเจ้าเด็กตัวเล็กมาก เป็นหนอนเหยี่ยวเป็นหนอนเหยี่ยวลายพรางนะคะเป็นผีเสื้อกลางคืนมันมาอีกแล้วนะมันมากินต้นไม้เราอีกแล้วลูกเราก็จับมาเลี้ยงอีกแล้วเดี๋ยวตามติดตามชีวิตน้องกันนะคะ